จอมขมังเวทงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่นบน 3 ชุด 2 ตัว 13 23 63 ชุด 3 ตัว 463 ล่างให้เด่น 7 ชุด 2 ตัวล่าง 70 73 76 ในงวดวันที่ 16 เมษายน เลขเด่นล่าง 1 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 71 เข้า 2 ตัวล่าง ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่นในตาราง 8 0 9 6 5 ในงวดวันที่ 16 เมษายน เลขเด่นในตาราง 06 เข้า 2 ตัวบน 71 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุด 2 ตัว 56 58 59 50 68 69 60 89 80 90 เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 0 เด่นรอง 4 ชุด 3 ตัว 849 410 940 เลขชุด 2 ตัว 0110 0660 0990 4004 4334 4994 ในงวดวันที่ 16 เมษายน เลขเด่น 1 เข้าหลักหน่วยล่าง 6 เข้าหลักหน่วยบน